วันนี้ทีมงาน 4Tree เดินทางมาเกือบจะใต้สุดแล้วนะฮะมาที่พัทลุง ข้างหลังผมนี่คือป่ามังคุดสวนมังคุดแปลงหนึ่งนะครับที่ อยู่ในการดูแลของพี่คราม
ครับ
ซึ่ง ออกก่อนชาวบ้านเขาทุกปีเลยติดต่อมาเป็นเวลา3ปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังจากปากนะครับพี่ครามของเราเลยนะครับพี่ครามแนะนำตัวกับผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ พี่ภูกิจคงชูหรือพี่กามนะครับอยู่ป่าพยอมพัทลุงครับ
พี่รู้จัก 4Tree มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ปีกว่าครับ
สิ่งที่พี่เห็น มาตลอดเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง
เราใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะ เริ่มที่ว่าประทับใจคือการออกยอดการออกผล
มังคุดเนี่ยมันให้ผลยังไงบ้างครับ
ของพี่นะตามที่ได้กล่าวไว้คือออกก่อนฤดูกาลประมาณออกก่อนเพื่อนนะประมาณเกือบเดือน
ถ้าออกก่อนเขานี่ผลที่ได้ราคามันดีใช่ไหม
ราคาดีครับก่อนฤดูกาลราคาดีนิดหนึ่ง
ตลอด3ปีเลยเหรอ
ตลอด 3 ปีเราขายก่อนเพื่อน
นะฮะ
การติดลูกที่ออกมานะจะมีลักษณะที่ว่าเขียวแล้วก็แวว
คือมันวาวกว่าการใช้สารเคมี
มันวาวกว่า ใช่แล้วไอ้จุดที่สุดๆเลยคือน้ำหนักเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไอ้โคซีนะ
อ่ะ
ไซส์มันจะอยู่ประมาณ 17-18 ลูก
แล้วหลังจากการใช้ 4Tree แล้วมันเป็นยังไงพี่
พอมาใช้โคซี ยังเหลืออยู่ประมาณสัก 8-9 ลูกต่อกิโล
ก็คือลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้น
โอ้โหอย่างนี้ก็ชาวสวนก็ชอบสิ อันนี้คือประเด็นแรกๆที่แบบพอลองฉีดปีแรกแล้วมันได้อย่างนั้นจริง
ได้อย่างนี้จริงๆครับปีแรกเลยชัดเลย
ชัดเลย ผิวเงา
ผิวเอาน้ำหนักดีลูกใหญ่
รสชาติเป็นไง
รสชาติโอเคเลยอาจารย์หวาน
รสชาติหวาน
กับการอาจารย์ลองดูตะค่าหนึ่งนะเราเก็บไปตะค่าหนึ่งนะ
ครับ
เป็นลูกคัดไม่เกิน1 กิโลไม่เกินอาจารย์
ภาคกลางเรียก1เป๊ะหรือ1ซิปนะครับที่เราเห็นตามตลาดที่ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณ30กว่าโล
30 กว่าโล
ในนั้นจะเจอลูกที่ตกไซส์คุณภาพไม่ได้ไม่เกินโลนึง
ไม่เกินกิโล
3ขีด5ขีด7ขีดก็แล้วแต่ตะกร้า
ใช่ 3ลูก4 ลูก5 ลูกบางทีก็6 ลูกอะไรแบบนั้นอาจารย์แต่ไม่เกิน10 ลูกหรอก
โอ้โหนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
หลังจากเริ่มใช้โคตีปีแรกนะปีแรกเก็บผลผลิตนะจากปีก่อนเราไม่ใช้โคตีได้300,000 กว่าปีหลังเรา <coughs> ใช้โคซีผลผลิตได้มาประมาณเกือบ500,000 กว่าบาท
ปีที่2เป็นไงบ้างพี่
ปีที่2เราก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะปีที่2เพิ่มมาอีกประมาณสัก600,000 กว่าบาท
ก็เฉลี่ยเพิ่มปีละแสนกว่า
เพิ่ม ครับเนี่ยปีนี้ สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะปีที่3ย่างปีที่4นะ
อ่ะ
ตั้งเป้าไว้น่าจะติดประมาณล้านเลย
เมื่อกี้เท่าที่ดูในแปลงเรียกว่าทุกช่อติดหมด
ทุกช่อนะครับติดหมดคืน 60%
เกิน 60%
ครับ
คือรุ่นที่แบบในฤดูปกติเนี่ย
อ่า ครับในฤดูปกติ
เพื่อจะเตรียมทำนอกฤดูนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเราห่วงเรื่องต้น
ตั้งไว้ในใจ 50% ก็หรูแล้ว
ครับ รู้แล้วอ่ะ
แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันเข้าเป้าไหม
มันเกิน50แล้ว
มันเกินเป้าแล้วนะครับแล้วเกินเป้ามา3 ปีเลยไหม
3 ปีซ้อนเลย
3 ปีซ้อน
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยต้นทุนล่ะค่าปุ๋ยค่ายา
ค่าปุ๋ยค่ายาไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้
ลดลง
ครับลดลงเคมีจากเมื่อก่อนใช้ปีหนึ่ง เกือบแสนอาจารย์เดี๋ยวนี้เหลือ 3-4 หมื่นแล้ว
จากเกือบแสนเหลือ 30,000 ประหยัดไป 6-7 หมื่นนะครับ
ใช่โอเคโอเคเหมือนนี้ได้เป็นเบี้ยเก็บเลย
10 ไร่เนี่ยใช้ครั้งละซอง เฉลี่ยเดือนละ2 ครั้ง
เดือนละ2 ซอง 2 ครั้งประหยัดปุ๋ยได้6-7 หมื่นได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกประมาณแสนกว่าบาท
พี่ครามครับมีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านบ้างครับบอกได้เลยครับ
ครับเกษตรกร พี่ใช้มาโฟซีมา3 ปีนะ ประทับใจตรงไหนประทับใจโฟซีตรงที่ว่า ผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะต้นไม้อะไรก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะ หลังจากใช้โฟซีมานะเรื่องปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงอะไรพี่ก็ลดลงเยอะเลยนะค่าใช้จ่ายพี่ลดลงประมาณ 30-40% นะ เหลือตังค์เก็บเยอะและผลผลิตจะเพิ่มขึ้นทุกปีของพี่นะ ลองดูนะเกษตรกร สวนมังคุดเจ้าไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลยหรืออยากหาซื้อใช้ที่ไหนก็ได้ลองใช้ดูนะ
ครับผมวันนี้นะครับในนามของ 4T นะครับ on tour ทั่วประเทศไทยไปทุกที่ที่ใช้ 4T คงต้องกราบลาเกษตรกรทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ในที่นี้เลยนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ